วันนี้พาทุกคนมาเก็บแอปเปิลในป่ากันนะคะทุกคนอยู่ใกล้ทะเลด้วยนะคะ ดูเอาพี่น้องดูเอาจ้ะโอ้ยดกคักพี่แอปเปิลป่าจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราเก็บ <laughs> ใบมันโลนเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะมันอยู่ใกล้ทะเลมันเป็นป่าเลยจ้ะ มีแต่ต้นแอปเปิลอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะมันเป็นป่าบ่มีเจ้าของจ้ะ มาเก็บเอาไปกินเนาะเพราะว่าเสียดายมันเนาะมันโลนเต็มดินอยู่ อยากยกไปตั้งไว้อยู่บ้านเฮาเด้เด็กน้อยคือสิหยุมกินคัก พุ่นน่ะ มีแต่กลางใบมันโลนเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ มีหลายสายพันธุ์มีเขียวมีแดงมีชมพู นี่หลายพันธุ์แฮง บ่มีเจ้าของดอกจ้ะพี่น้องจ้ะคือมาเก็บกินไผเก็บกินก็มาได้เนาะ อยู่ประเทศเอสโตเนียจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่นี่บ่แม่นฟินแลนด์จ้ะอยู่เอสโตเนียเนาะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งตอนนี้ก็4องศาจ้ะหนาวหนาว มึงเนี่ยโลนเต็มดินอยู่อากลากอยู่เอ้ยอ่อนซ้อนหลาย กรอบ Mä haluan. Tämä iso pitempi. กรอบ กรอบมาก
Mikä pitempi?
Tämä. Pitkä. Pitkä omena. Joo, aika pitkä. ทุกคน ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ย หวานมาก แต่ต้นนี้จะลูกใหญ่ โอ้ย แต่ออนซอนเด้ ถ้าเป็นบ้านเรานี่เด็กน้อยมากินเกลี้ยงหมดแล้วนี่ อยู่นี่มันบ่มีเด็กน้อยกินเนาะ เขาบ่กินกัน เขาซื้อกินในเก้าปะ ป่าแอปเปิล โอ้ คักพี่น้องจ้ะ พู้นน่ะ มีแต่แอปเปิลมันร่วง ใบมันร่วง ต้นมันร่วง ใบร่วงหมดทุกคน ใบร่วง ลูกมันก็ร่วงหมด โยโย่ โอ้ โอ้ย มีแต่หนามเต็มเลยน่ะ เข้าไปไม่ได้หรอก หนามเต็มเลย โอ้ย ออกไปดีกว่า ว่าจะเข้าไปถ่ายวิดีโอข้างใน เข้าไปไม่ได้ หนาม มันเป็นป่า เต็มเลยอะ ร่วงเต็มดินเลย โอ้ โอ้ย Ottaa kaikki ylhäällä. Tämä, tämä. Tässä.